แม่บ้านนะคะ หรือคุณแม่ทั้งหลายนะ ไม่อยากยุ่งยากนะคะ แบบอาจจะเป็นเอ่อ working woman อะไรอย่างเงี้ยเออทำงานนอกบ้านแล้วฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่อยากแบบต้องมานั่งเตรียมอาหารเตรียมอะไรแบบนี้นะคะ สารพัดเครื่องปรุงก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เก๋ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัว สารอาหารดีๆนะคะ มีประโยชน์แบบที่เก๋กินอย่างเงี้ยคือง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรให้ยุ่งยากนะคะ แค่มีน้ำเย็นหนึ่งแก้วนะคะ แค่น้ำเย็นหนึ่งแก้วก็สามารถได้สารอาหารครบแล้วนะคะ เลยนะคะสองช้อนนะคะ การที่เราใส่เชคไปสองช้อนอย่างเงี้ย เราจะได้โปรตีนสิบกรัมนะคะ ใช่นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ตัวเด็ดของเก๋เลยนะคะ ก็คือตัวโปรตีนกาแฟสำหรับสายคาเฟอีนทั้งหลายนะคะ ช่วงนี้ง่วง อยากจะกินกาแฟนะคะ แล้วให้มันได้สุขภาพก็ควรจะมีโปรตีนเข้าไปด้วยนะคะ อ่ะ ก็ใส่ไปนะ อันนี้ใส่ไปสองช้อนเนี่ยจะได้โปรตีนมาสิบห้ากรัมนะคะ รวมกับเชคเมื่อกี้สิบกรัมก็เป็นยี่สิบห้ากรัมต่อแก้วเลยนะ เยอะมากๆเลยนะคะ เยอะพอๆกับอกไก่หนึ่งชิ้นเลยนะ ก็ตัวนี้เก๋กินตลอดเลยอะทุกคน คือเป็นคนที่ต้องกินจุลินทรีย์ดีอะตัวโปรไบโอติกอะค่ะ ตัวนี้คือดีมากนะคะ แนะนำเลยใครที่ลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ เรารู้ตัวว่าระบบขับถ่ายแย่นะคะ เอาตัวนี้ไปกินนะ ช่วยได้จริงๆนะคะ อ่ะ ใครสนใจก็พิมพ์มาได้นะ นี่เราก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ ดูดิ ใส่แค่นี้ ก็ได้สารอาหารครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่านิดกันหกนะคะ ต้องเคาะนิดนึงนะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ คือเก๋ถึงบอกไง ถ้าสมมุติใครที่แบบไม่มีเวลาไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบทำอาหารนะคะ แต่อยากมีสุขภาพที่ดีอ่ะ มันก็มาจากสารอาหารแล้วก็โภชนาการที่เราดูแลนะคะ